ประกาศได้เจอวะ ตามหาของหาย อาปาเซอร์สีฟ้าขาว เฮ้ยอะไรวะ เหมือนในประกาศนี้เลย เราเก็บไปให้เจ้าของดีวะ ล่วงเนียนที่ล่วงมาครับ
เออมันเลยมันเลยไปพบจากที่ไหนแล้ว เออขอบใจมากน้องบ่าว
ไม่เบือไม่เบือครับ ตาใจเต็ม